외칩니다. 나는 임페리얼이다.
ค่ะทุกเช้านะคะฉันตะโกนนะคะอยู่
하루에 100번씩 긍정 확언을 외치고 있는
หน้ากระจกอยู่เสม อค่ะว่าฉันคือ Imperial นะคะ
New Sales Master 이경민입니다.
ตะโกนวันละ100ครั้งเลยค่ะฉัน New Sales Master อีคยองมินค่ะ
저는요, 기술을 배우면 부자가 될 줄 알았습니다.
ฉันนะคะก็
그래서 미용 기술을 배웠고
เรียนทำผมนะคะแล้วก็
28살에 100평 매장
คิดว่า
직원 30명 있는 미용실을 오픈했습니다.
อาชีพนี้น่าจะทำให้ฉันรวยได้ค่ะ แล้วก็ตอนอายุ 28 นะคะฉันก็ได้เปิดร้านเสริมสวยนะคะก็มีพนักงานถึง
돈이 들어오기 시작하니까 욕심이 생기더라고요.
30 คนเลยค่ะ
더 큰 부자가 되고 싶다.
ค่ะตอนนั้นเนี่ยพอเงินเริ่มเข้ามาเนี่ยความโลภมันก็มาด้วยนะคะก็เลยคิดว่าอยากจะรวยให้มันมากกว่านี้ค่ะก็เลยเริ่มทำธุรกิจ
그래서 웨딩 사업하기 시작했습니다. 그런데 IMF라는 나쁜 친구가 찾아와 제 사업의 모든 것을 쪽 빨아먹고 사라졌습니다.
wedding ด้วย นะคะ แล้วก็มีเพื่อนนะคะที่ร้ายสุดๆที่ชื่อว่า
힘이 들었지만 괜찮았어요.
IMF นะคะมาเยือนค่ะจึงทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันพังต่อหน้าฉันเลยค่ะ
젊었으니까. 이번엔 명예를 얻으면 부자가 되겠지 싶어서
ค่ะตอน นั้นเนี่ยฉันก็ยังสาวอยู่นะคะฉันก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีชื่อเสียงเนี่ยต้องรวยได้แน่ๆนะคะฉันก็เลยไปเรียนค่ะปริญญาสองใบนะ
죽어라 공부에 매진했습니다. 학사 2개, 석사, 박사, 그리고 교수까지. 하지만 교수가 된 다음에
คะปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็ได้เป็นศาสตราจารย์ด้วยค่ะ
부자가 되는 건 아니더라고요. 논문, 평가, 재계약 스트레스에 머리가 빠질 정도로 힘이 들었습니다.
แต่นะคะด้วยความเครียดเรื่องวิทยานิพนธ์บ้างนะคะ
결국
การทำสัญญาอะไรเงี้ยไม่ได้รวยขึ้นเลย
기술자 던져버린다고 하죠. 모든 거 다 내려놓고
แล้วก็เครียดจนผมร่วงเลยค่ะ
1인 미용실을 차렸습니다.
ค่ะตอนนั้นเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าสัญชาตญาณเรื่องเกี่ยวกับงานฝีมือของฉันเนี่ยก็มาอีกครั้งนะคะ
먹고 사는 건 괜찮았는데 이번엔 몸이 문제였습니다. 허리가 아프면서
ฉันก็ทิ้งทุกอย่างเลยค่ะที่เรียน มาก็มาเปิดงาน
다리에 마비가 오더라고요.
ร้านเสริมสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
병원에 갔더니 허리에 나사 박으셔야 합니다.
ไอ้เรื่องเงินไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเรื่อง
그 말을 듣는 순간 세상이 무너졌습니다.
ร่างกายเนี่ยมันไม่ไหวแล้วค่ะ ปวดหลังแล้วก็ขาเริ่มชาละ
일은 하고 싶은데
จนโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้แล้วค่ะจะต้องใส่น็อตที่หลัง
몸이 따라주질 않았어요. 그래서 생각했죠. 몸 안 쓰고 입으로만 할 수 있는 일은 어디 없을까?
ฉันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยต่อจากนี้ร่างกายเนี่ยมันไม่อำนวย
그렇게 찾다가
แล้วนะคะฉันก็เลยเริ่มหาว่ามีงานอะไรที่ไม่ต้องใช้แรงกายแต่ใช้แค่ปากนะคะ
H사를 만나게 되고 열정으로 달려 진행해본 결과 4개월 만에 깨달았습니다. 에이,
พอฉันนะคะหาไปเรื่อยๆก็เจอบริษัท
스폰서만 돈벌리지.
H ค่ะ
하지만
ก็ ทำไป 4 เดือนก็เริ่มรู้ว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่
시스템 소득에 대해 알아버린 저는 분명히 더 좋은 회사가 있을 거야라는
สปอนเซอร์รวยนะคะฉันไม่ได้รวยนะคะ
간절함을 가지고 다른 회사를 찾기 시작했습니다.
แต่ฉันก็ รู้จักกับรายได้แบบ Passive Income นะคะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีบริษัทที่ดีกว่านี้นะคะ
화장품 간판부터 진입비, 가입비, 유지비가 저렴한 회사까지 찾아봤지만 결국 그럴 때마다 집에 제품들로 가득 차고 에휴, 두 번 다시 다단계 안 할란다.
พอหา ไปนะคะ ฉันก็ไปทำนะคะจน
내 몸에 뭔 놈의 시스템 소득이요?
ที่ บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยสินค้าไปหมดเลยค่ะแล้วฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายอีกแล้วค่ะ
그렇게 마음을 접었습니다. 그러던 어느 날 열심히 백만갑 활동을 하시던 지금의 스폰서님이 저에게까지 찾아오셨어요.
ค่ะแล้ววันหนึ่ง นะคะสปอนเซอร์ของฉันเนี่ยเขาทำกิจกรรม
애터미에 대해 설명하시는데 애터미는 진입비, 가입비, 유지비가 없고
Go 100 นะคะ จนนะคะได้มาเจอกับฉันค่ะ
무한누적, 무한단계라고 설명을 하시는데
แล้วเขาก็บอกอะโทมี่ไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่าสมัครไม่มีค่ารักษายอดเลยแล้วก็สะสมไม่มีจำกัดไม่มีชั้นลึกเลยนะคะ
전 말도 안 된다고 생각했습니다. 그리고 나서 에이, 설마
ฉันก็คิดในใจว่าจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ
가능해? 그날 밤새
คืนนั้นฉันก็เลยไม่ได้นอนเลยค่ะ ฉัน search ข้อมูลทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็เจอนะคะหน้าจอมีแต่คุณลุงใส่หมวกนะคะ แล้วก็มีหนวด
이 손가락이 큰 일을 해냈습니다.
นะคะ
이 손가락 클릭 한 번으로 제 인생이 바뀌었으니까요.
ค่ะ ฉันก็เลยคลิกเข้าไปนะคะ จนทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปเลยค่ะ หลังจากการดูบรรยายของท่านประธาน
회장님 강의로 밤을 꼴딱 지새우고 제 인생에 대해 다시 한번 생각하게 되었습니다.
ค่ะ พอหลังจากดู
인생 시나리오를 써본 적이 없던 저는
นะคะวิดีโอฉันก็กลับมาคิดเกี่ยวกับ
제가 주인공이 되어 인생 시나리오를 쓰는데 심장이 bounce, bounce.
ชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วฉันไม่เคยเขียน life scenario
머리로는 야, 그 짓거리를 하려고?
อะไรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ฉันก็ได้เขียนคืนนั้น
그러나 제 심장은 벌렁벌렁 거렸습니다.
แล้วก็ใจมันเต้นตึกตักตึกตักไปหมดเลยค่ะ
애터미 시스템을 알고 나니 안 하면 바보가 되는 것이었습니다. 벌렁거린 가슴으로 일을 해본 경험이 얼마만인지 잠도 오지 않고 먹고
ค่ะ ตอนนั้นนะคะ พอรู้เรื่องระบบอะโทมี่เนี่ย ฉันก็คิดว่าโอ้ยถ้าเกิดรู้ขนาดนี้แล้วไม่ทำก็คงจะโง่นะคะ
알리고 싶을 뿐이더라고요.
ค่ะ ฉันก็พอฟังแล้วนะคะ ฉันรู้สึก นอนไม่หลับเลยค่ะ ไม่อยากกินข้าวเลย อยากจะไปบอกต่อเรื่องอะโทมี่ค่ะ
스폰서님께 찾아가 저 애터미 사업으로 해보고 싶어요 하니까
แล้วฉันก็ไปบอกสปอนเซอร์นะคะ ว่าอยากจะทำธุรกิจค่ะ
감동이 없는 사람하고는 함께 일할 수 없습니다.
แล้วสปอนเซอร์ก็ตอบกับฉันมานะคะว่า
감동을 전할
ฉันเนี่ยไม่สามารถทำงานกับคนที่ไม่ประทับใจในสินค้าได้ค่ะ
파인자임이었습니다.
แล้วฉันก็เลยถามว่าแล้วมันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะทำให้ฉันประทับใจได้นะคะ
밀가루만 먹으면 체하고
แล้วฉันก็ไปสะดุดตากับไฟทรายค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนั่นกินแป้งอะไรเงี้ยท้องจะแบบไม่ค่อยดีค่ะ ท้องอืดอาหารก็ไม่ย่อยนะคะ รู้สึกไม่สบายท้องเลยค่ะ แต่พอกินไฟทรายตรงนี้ไปเนี่ยเหมือนการย่อยอาหารก็ดีขึ้นค่ะ
진짜네.
แล้วฉันก็รู้สึกว่าเนี่ยของจริงแล้วล่ะผลิตภัณฑ์มันก็ดีนะคะ ธุรกิจก็น่าจะดีเหมือนกัน
그리고 같은 애터미를 전달하는데 한 사람은 와, 애터미 싸고 좋고 누구나 아는 거니까 사업하기 정말 쉽겠네라고 생각하는 사람이 있는 반면 또 다른 사람은
ค่ะเวลาไปแนะนำอะโทมี่นะคะ แม้ว่าแนะนำเหมือนกันเลยพูดเหมือนกันเลย แต่ feedback ที่กลับมากลับไม่เหมือนกันคนนึงบอกว่าหุยอะโทมี่ดีแล้วก็ถูกธุรกิจทำง่าย อีกคนนึงกลับมาบอกว่าทำตอนนี้ก็สายไปแล้วนะคะ
이제 8개월밖에 되지 않았지만
แต่สำหรับฉันนะคะ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วค่ะ
애터미의 파란색 피로 완벽하게 수혈 세팅을 끝냈습니다.
ตอนนี้นะคะฉัน set up เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับการถ่ายเลือดเป็นสีน้ำเงินของอะโทมี่เป็นสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
했던 제 언니도
แล้วพี่สาวของฉันเนี่ยที่ตอนแรกบอกว่าจะไม่ทำนะคะ ตอนนี้ก็มีความฝันเดียวกับฉันแล้วค่ะ แล้วก็ทำงานโดยมองไปยังเป้าหมายเดียวกันกับฉันค่ะ
제 생일에 다이아몬드 마스터 직급을 생일 선물로 받겠습니다.
ค่ะ แล้วก็ในวันที่ 3 มีนาคมปีหน้านะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของฉันเนี่ย ฉันจะรับตำแหน่ง Diamond Master ค่ะ เป็นของขวัญให้กับตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ
임페리얼이다라는 마음으로
อยากจะบอกทุกคนว่านะ คะ
목표를 향해 전진하셨으면 좋겠습니다.
ไม่มีอะไรดีกว่าคำพูดนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะ
나는 임페리얼이다.
มุ่งไปสู่เป้าหมายไปพร้อมกันค่ะ
가자!
เพราะพวกเราเนี่ยคือ Imperial Master ค่ะ
가자! 가자!
สู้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 ขอบคุณ
감사합니다.
네, 정말 대단하십니다.
ค่ะ